เราก็ต้องมาอ่านคอมเมนต์กันเช่นเคยเหมือนเดิม จากคลิป spoil ฉันไม่ใช่หลีเสวียเหลียนโอเคเรื่องนี้จำได้อยู่ เรื่องราวเริ่มจากฝ่ายหญิงดันไปเปิดใจ ในคืนเข้าห้องหอว่า เขาไม่ใช่ผู้ชายคนแรก ก็เลยหาทางสลัด อาจจะเป็นเพราะสังคมหมวกเขียว เพราะผู้ชายคิดว่าตัวเองเอาผู้หญิงได้ทั้งโลก แต่ผู้หญิงจะต้องมีเขาเพียงคนเดียว อ๋อ สาเหตุการเลิกกันมันเป็นเพราะอย่างนี้หรอ เพราะว่ามันจะต้องอยู่ในแบบส่วนไหนสักส่วนหนึ่งในหนังที่แบบฉันไม่ได้สังเกตแน่เลย ขอบคุณมากเลยนะฮะ เพราะฉันแบบอยู่ดีๆก็แบบเอากำลังจะแต่งงานกันแล้วอยู่ดีๆก็ทิ้งไปเลยอะไรอย่างนี้ ลองไปดูได้เนาะ ต่อมาคลิปคุยหลังเล่น Red Dead 1 ราคานี้ผมซื้อภาค 2 อีกทีดีกว่า ถึงแม้จะมีอยู่แล้วก็ตาม ก็อยากเล่นแหละ แต่ราคามันไม่สมเหตุสมผล เอาเกมเก่ามาขายเพื่อกินราคา เอาจริงราคามันไม่ควรเกินพัน แต่ถ้าราคานี้มันก็ควรมีอะไรมากกว่านี้ อันนี้ผมไม่ได้ว่ามันไม่ดีนะ แต่ก็เข้าใจแหละ ภาค 1 ภาค 2 ภาค 2 ยังไงมันก็ดีกว่าในหลาย ๆ ด้าน ติดอย่างเดียวก็คือราคาในราคานี้ได้เกมปัจจุบันดี ๆ หลายตัวเลย ใช่เป็นจุดที่เราสังเกตเหมือนกันถ้าพูดกันแบบเทียบกันตอนนี้เลย 1,600 เพิ่มอีก100เป็น 1,700 นี่คือเปิดประตูสู่เกมใหม่มหาศาล God of War Ragnarok ที่เพิ่งเอามาลง Final 16 อะไรพวกนี้มันได้ Exclusive PlayStation เยอะ หรือเล่นเกมแบบ PC ธรรมดาก็ได้เยอะเลยเหมือนกัน ในยุคปัจจุบันน่ะ ก็นั่นแหละฮะ เกมมันเป็นของแบบนี้จริงๆเนาะว่าเวลาผ่านไปเนี่ยมันจะเริ่มควรจะลดราคาลงไปเรื่อยๆ ก็พอเข้าใจได้ จากคลิป spoil อาคังิอยากให้ทำต่อจังเลยครับ ฉันย้อนกลับไปดูที่ตัวเองทำมาแล้วแบบกูทำลงไปได้ไงวะเนี่ย มันศึกษาเพิ่มเติมเยอะมากเลยเหมือนกัน ก็ถ้าได้มาทำต่อ มันก็จะมีคลิปต่อครับ แต่ว่า <laughs> ณตอนนี้ก็คงจะยังไม่ได้ทำต่อนะ เพราะว่าโอ้โห หนักหน่วงมากไออนิเมะเรื่องนี้ทำเอาหมดไฟได้เหมือนกัน แต่ฉันก็ต้องยอมรับว่าอนิเมะเรื่องนี้สนุกจริงๆ ลองไปดูกันได้นะฮะอาคังิเนี่ย ต่อมาคลิปคุยหลังเล่น Red Dead 1 พูดแบบนี้เอาใจผมไปเลยพี่โคตรโดนใจ ใช่ ฉันก็ว่าอย่างนั้นน่ะ ฉันก็ว่ากันไปตามที่เห็นไง เห็นยังไงก็ว่าไปตามอย่างนั้น เพราะฉะนั้นโดนใจมันก็ใจเราตรงกันนะเนาะ โอเค จากคลิปลง mod ภาษาไทย Detroit Become Human ผมเล่นใน Epic ลง mod แล้วเล่นไม่ได้ครับ เข้าแล้วเด้ง พอลบ mod ออกเล่นได้ แต่ก็ไม่มีภาษาไทย แก้ยังไงได้บ้างครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เราอยากจะตอบแล้วก็อยาก จะบอกเขาไว้ด้วยว่าอันนี้เราเดาเองนะครับว่า mod น่าจะลงในเกมของ Epic ไม่ได้ครับ เดาจากของแปลเกมสู่ฝันเขาไม่ได้บอก แต่ของอีกเจ้าหนึ่งเขาเน้นไว้ ว่าลงใน Steam เท่านั้น เพราะงั้นไฟล์ mod น่าจะใช้ได้แค่กับใน Steam ครับ ลองสอบถามคนทำ mod ดูได้นะครับ เขามี Facebook อยู่เราคิดว่ามันน่าจะเป็นประมาณนี้นะ เราคิดว่าไฟล์ mod ของ Detroit Become Human เนี่ยน่าจะลงใน Steam ได้ เดี๋ยวเราจะเขียนบอกคนอื่นๆไว้ด้วย ขอบคุณครับ โอเค มีหนึ่งประเด็นก็คือเรื่องมันจะยาวนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราต้องมาเขียนบอกไว้ด้วยว่า mod ใช้ได้แค่กับตัวเกมที่โหลดจาก Steam นะครับ แล้วก็เขียนไว้ อ้าว แล้ว mod ฉันหายไปไหน เอ้า เอ้า เอ้าทำคอมเมนต์กูหายไปเฉยเลย <laughs> แต่ช่างมันแล้วกันไม่เป็นไรอ่ะประมาณนี้ ประมาณนี้ ต่อมาคลิปคุยหลังเล่น Red Dead Redemption 1 แต่ที่รู้ๆเนื้อเรื่องภาคแรกเกมจะไม่พูดถึงอาร์เธอร์ แต่จะพูดถึงอดีตแก๊งเวนเดลินและหัวหน้าแก๊งอย่างดัช ใช่ใช่ ใครที่คิดว่าจะเล่น Red Dead 1 เพื่อเจออาร์เธอร์ เจอเซดี้ชาลส์อะไรพวกนี้ ตัวละครที่เราเขียนมาเพื่อให้เราชอบใน Red Dead 2 เนี่ยก็คือไม่มี เป็นเรื่องที่เราทำคลิปนี้มาส่วนหนึ่งก็คืออยากบอกให้คนรู้ไว้อย่างนี้แหละ เพราะว่าเราผิดหวังมาก่อนไง <laughs> นั่นแหละฮะ เราเพิ่งจะปล่อยคลิปคุยหลังเล่น Red Dead Redemption 2 ไป ซึ่งอันนี้เป็นคลิปที่ทำด้วย passion แต่ก็มันก็คือคุยหลังเล่นแหละ เราก็เล่นแล้วเราก็คุยไง เพราะฉะนั้นมันก็เป็นอย่างนั้น <laughs> Red Dead เป็นเกมที่ประทับใจ เป็นเกมที่ประทับใจ อ่ะ เราลองมาดูว่าแต่ละคนมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง มา <coughs> ขออภัยครับ มาค่อยๆดูกันไป ส่วนตัวผมชอบเกมนี้มากนะ แต่คนบางส่วนเขาก็ไม่ชอบ ก็มีอย่างน้องๆกับเพื่อนๆเราก็ไม่ชอบเหมือนกัน เพราะเกมมันช้าไม่ทันใจเขา อีกส่วนหนึ่งคือเขาไม่อินกับคาวบอย วิถีชนบทลูกทุ่งแบบพวกเรา ใช่ฉันก็ว่ามันก็เป็นอย่างนั้นแหละ เกมนี้มันแยกคนชอบกับไม่ชอบออกไปอย่างหนักเลยอะแถมความหนืดความอะไรพวกนี้ทำให้แม้กระทั่งตอนที่เราเล่นกลางๆเกมที่แบบกลางๆแล้วอ่ะก็ยังไม่ชินกับมันสักที แต่ก็เนาะมันเป็นเกมที่ไม่เร็วเหมือนเกมอื่น แต่ไม่ได้แปลว่ามันไม่ดีอะเนาะเป็นเกมที่ยิ่งผ่านมาหลายปี ยิ่งมีคนเล่นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเกมนี้มันเซลล์หนักด้วยแหละ <laughs> ฉันซื้อมาก็400-500เองมั้ง Red Dead Redemption อะแต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังก็คือ พอมันออก Red Dead 1 มาแล้วอะมันขึ้นราคา Red Dead 2 เป็นราคาเต็มน่าจะประมาณ 1,900 หรือ 2,000 แล้วแหละ ก็ Age Like a Fine Wine อะบางเกมเนี่ยนะ ยิ่งผ่านไปก็ยิ่งดีขึ้นเพราะว่ามีเกมที่แย่กว่าออกมาเรื่อยๆ ก็กลายเป็นแบบนั้นไป เกมนี้คือเกมที่สมบูรณ์แบบที่สุดครับ ที่สุดของที่สุด ก็ฉันว่าไอ้ส่วนที่ดีที่สุดอะมันดีที่สุดจริงๆ แต่ก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบอะเนาะ เวลาพูดอยู่ไม่นิ่ง แล้วดันตั้งกล้องขยับตามหน้า เวียนหัวมากครับ อ๋อ โอเค โอเค ก็เดี๋ยวไลฟ์นี้เราก็จะลองดูแล้วกัน ว่าตั้งกล้องไม่ตามหน้าแล้วฉันจะหลุดเฟรมหรือเปล่า เพิ่งดูคลิปนี้ครั้งแรกครับน้ำเสียงน่าฟังวิเคราะห์ได้ดีมากแต่กล้องส่ายไปส่ายมาเวียนหัวมากอ๋อคล้ายๆกันก็เดี๋ยวเราจะลองปรับตามดูแล้วกันเนาะโอเคผมเพิ่งซื้อมาเล่นครั้งแรกบอกได้เลยว่าสุดยอดเกมแห่งปีใจเย็นๆปี 2018 เนี่ยเป็นปีที่น่ากลัวมากสุดยอดเกมมันเยอะมาก 2018 นี่คือแบบ Spider-Man God of War Red Dead Redemption 2 Detroit Become Human มันมีเกมสุดยอดเต็มไปหมดเลยฉันชอบปี 2018 มากและหลังจากนั้นเราก็เจอโควิดโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอามาเราลองมาคุยกันว่ากันต่อเกมนี้ใช้หลักจิตวิทยาในการเขียนบทถ้าคุณตัดอคติแล้ว VV Channel สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีจ้าคุณริว วันนี้เราลองมาอ่านคอมเมนต์ไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราเล่นเกมนี้แล้วเรามาคุยกันวันนี้อาจจะต้องตอบคอมเมนต์กันยาวนิดนึงเพราะว่าไอ้คลิปคุยหลังเล่น Red Dead 2นี่แบบเป็นคลิปเปิดเว็บบอร์ดให้คนมาคุยกันอีกแล้วอ้าวกลับมาใหม่ถ้าหากว่าลองพิจารณาหลักฐานจากบทพูดและฉากสุ่มต่างๆคุณจะรู้ว่าเรื่องเหล่านี้คือเรื่องจริงนั่นคือไมก้าไม่ใช่สายคนเป็นสายตัวจริงคืออาบิเกลดัชไม่ได้บ้าและแผนของดัชดีจริงอาเธอร์เป็นคนพาเจ้าหน้าที่มาถล่มแก๊งจนแตกหลักฐานเรื่องพวกนี้ถูกซ่อนเอาไว้อย่างแนบเนียนถ้าคุณเจอคุณจะทึ่งในการเขียนบทเกมนี้สุดยอดมากครับค่าย Rockstar มี reply มาว่าขอหลักฐานหน่อยครับผมไม่ค่อยมีเวลาเล่นเลย <laughs> บวกบวกโอเคใช่ เราอาจจะต้องเข้าใจวิธีการสื่อสารนิดนึงนะว่าเวลาเราจะแสดงความคิดเห็นอะไรที่แบบมีน้ำหนักอ่ะเราจะต้องบอกว่าผมคิดว่ามันเป็นอย่างนี้เพราะแบบนี้เราต้องเอาหลักฐานมาด้วยไม่ใช่ว่าแบบผมคิดว่ามันเป็นคุณมันเป็นอย่างนี้นะคุณลองดูสิแล้วไปหาหลักฐานเอาเองนะไปเล่นใหม่เองคุณต้องบอกว่าอ๋อมันมีฉากนี้จังหวะนี้อยู่ในนี้ เพราะว่า burden of proof อ่ะคือการที่เราจะพูดอะไรให้มันมีน้ำหนักเราจะต้องเตรียมหลักฐานข้อสนับสนุนมาเองเนาะแต่ไม่เป็นไรเรื่องที่คนบอกว่าอาบิเกลเป็นสายเนี่ยมีคนพูดเยอะแล้วเราก็เคยไปลองอ่าน Reddit เรื่องนี้เดี๋ยวเราลองมาเตรียมให้ดูแล้วกัน อ่ะก็ว่ากันก่อนเอาที่คอมเมนต์พวกนี้ก่อน เรื่องไมก้าเป็นสายหรืออาบิเกลเป็นสายเนี่ยเป็นเรื่องที่ซับซ้อนแล้วมีประเด็นที่คนทั้งสองฝ่ายยังตอบไม่ได้เพราะไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนแต่เดี๋ยวเราค่อยว่ากันโอ้คนนี้ยาวเห็นด้วยหลายประการโดยเฉพาะ gameplay โลกเปิดที่เราเจออีเวนต์สุ่มและพวก quest ย่อยตัวละครเสริมต่างๆมันทำให้โลกของเกมมีชีวิตมากๆประทับใจส่วนนี้ที่สุดแต่มีที่ไม่เห็นด้วยเหมือนของคุณและอยากแบ่งปันความรู้สึกคือจอห์นส่วนตัวผมชอบตัวละครนี้และผูกพันกับเขามากทั้งที่ไม่เคยเล่นภาคหนึ่งโดยเฉพาะในช่วงท้ายที่อาเธอร์ต้องส่งคนที่เหลือให้ผ่านจุดนี้ไป มันเหมือนทั้งคู่เป็นพี่น้องกันจริงๆ และเราในฐานะพี่ชายต้องฝ่าต้องพาเขาไปให้ได้ รวมทั้งการพากย์เสียงตัวละครนี้มันเท่เสริมสร้างเอกลักษณ์ให้ตัวละครจอห์นมาก กับส่วนเนื้อเรื่องเปิด chapter 1มันคือความประทับใจแรกที่มีให้กับเกมนี้ของผมเลย บรรยากาศรายละเอียดของเกม หิมะ แสงไฟ blah blah หรือกลุ่มแก๊งที่เราร่วมเดินทาง ถึงจะงงๆในช่วงแรก แต่พอเริ่มเข้าใจเหตุการณ์ต่างๆ มันก็รู้สึกอบอุ่นบอกไม่ถูก ภาพฉากข้ามแม่น้ำยังติดตรึงในหัวไม่รู้ลืมเลย แล้วก็อีกส่วน map ที่คุณว่าล้างๆแห้งแล้งข้างล่างจากภาคแรก ผมกลับชอบที่สุด เพราะมาเติมกิจกรรมล่าสัตว์ส่องดูสำรวจสัตว์แปลกๆ รวมถึงมันคือจุด peak ทางอารมณ์คาวบอย Wild West แบบในหนังอะไรแบบนี้ด้วย อ๋อ เออใช่ อันเนี้ยมันเป็นส่วนหนึ่งที่เรารู้สึกไม่ประทับใจหรือประทับใจน้อยลงมาเพราะว่าเราเป็นคนไม่เก็บ achievement 100%อ่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องล่าสัตว์เรื่องเก็บสมุนไพรอะไรพวกเนี้ยมันน้อย เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าล่าสัตว์หรือสมุนไพรต้องไปเก็บในเขตตะวันตกเฉียงใต้ของอเมริกาไอเขตแถว backwater ลงไปเยอะๆเนี่ยเราก็คงจะพลาดไปจริงๆ ส่วนเรื่องของจอห์นก็คงมีคนผูกพันกับเขามาก เราจำไม่ค่อยได้เหมือนกันเพราะว่าสงสัยเราไปโฟกัสกับเรื่องอาร์เธอร์และคนที่วนรอบๆอาร์เธอร์มากกว่า แต่จอห์นเป็นบทที่มาทีหลังไงเขาก็คงจงใจส่งให้อาร์เธอร์ช่วยจอห์นเป็นคนสุดท้ายเพื่อที่เราจะได้ไปเล่นภาคหนึ่งต่อเนาะชอบ chapter 2เหมือนกัน ให้ความรู้สึกรักแก๊ง รักพวกพ้อง หาเงินมาได้ก็บริจาคหมดแต่เราไม่ค่อยได้บริจาคเท่าไหร่ <laughs> ก็เอาบริจาคแต่พอดีพอดีแล้วก็เอาเงินมาอัพแคมป์อะไรประมาณนี้เนาะ เราไม่รู้จักคุณนะ แต่ดูรีวิว Red Dead มา2ภาคแล้ว ก็ขอบคุณมากเลยนะฮะ มาคุยกันในไลฟ์ได้นะ เพราะว่าก่อนที่เราจะ <laughs> ได้ทำคลิปคุยหลังเล่นเนี่ย เราก็ต้องเล่นเกมก่อน ในช่วงแรกๆ มันอาจจะมีแบบ Assassin's Creed Odyssey หรือว่า Hogwarts Legacy ที่เราไม่ได้ไลฟ์ แต่หลังๆเนี่ยฉันไม่ค่อยได้เล่นเกมนอกไลฟ์แล้ว เพราะฉะนั้นเกมไหนที่เราจะได้คุยหลังเล่นเนี่ยเราต้องเล่นก่อน <laughs> เพราะฉะนั้น เราก็จะคุยหลังเล่นเกมที่เราไลฟ์เนี่ยแหละ เพราะฉะนั้นคุยหลังเล่นเกมต่อไปก็คือ Detroit เนี่ยแหละ อ่ะ ต่อมาอันนี้คืออีกประเด็นหนึ่งพี่ตีความฮาเวียผิดนะครับ ฮาเวียเป็นคนที่รักแก๊งมากๆ แม้กระทั่งตอนจบ ลองสังเกตดีๆ ฮาเวียเป็นคนเดียวที่ไม่ชี้ปืนมาทางพวกอาเธอร์ ฮาเวียเขากำลังสับสนอยู่ว่าต้องเลือกฝ่ายไหน อุดมการณ์ของแก๊งเปลี่ยน ฮาเวียก็เลยสับสนว่าต้องเชื่อใคร อันนี้พอเราย้อนกลับไปแบบเปิดคลิปที่ตัวเองเล่น เปิดไลฟ์ที่ตัวเองเล่นเนี่ย สรุปว่าจริง ในส่วนที่เขาบอกอะใน cutscene นั้นอะจริง แต่ว่าไอตอนที่มันขี่ม้า ขี่ไอเราตอนที่เราขี่ม้ากับจอนหนีพวกพิงเกอร์ตันน่ะกลายเป็นว่าเราอะพึ่งพาพวกพิงเกอร์ตันมาช่วยสกัดพวกแก๊งแวนเดอริน พวกดัชไมก้า ที่ไม่รู้ว่าบิลกับฮาเวียรวมอยู่ด้วยหรือเปล่า กลายเป็นว่าเราหนีจากพวกแก๊งแวนเดอรินหนักกว่าพวกพิงเกอร์ตันอีก เพราะฉะนั้นในจังหวะนั้นน่ะฉันว่าฮาเวียเขาตัดสินใจลังเลนะในซีนนั้นน่ะ แต่ว่า หลังจากนั้นน่ะตอนที่แบบเรามุดถ้ำแล้วก็ขี่ม้าออกไปหากันน่ะฉันว่าฮาเวียไม่เลือกทางดัชแน่นอน ก็เลยแบบส่งเสริมให้เราเกิดแรงแค้นไปจัดการในภาคหนึ่งโอเคแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าฮาเวียเป็นคนที่ดีต่อแก๊งและดีต่อเราก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นั้นจริงๆครับขออนุญาตเพิ่มเติมรายละเอียดเนื้อเรื่องให้นะครับในฉากท้ายเกมที่ยกปืนจ่อกันแล้วแยกทางฮาเวียคือคนเดียวที่ไม่หันกระบอกปืนใส่อาเธอร์แต่หันขึ้นฟ้าแทนส่วนไมก้าไม่ได้บอกตำรวจให้มาครับแต่เป็นอาบิเกลที่เป็นคนบอกตำรวจว่าตำแหน่งของกลุ่มอยู่ที่ไหนเพราะตอนนั้นจอห์นโดนจับถ้าผิดถูกขออภัยอาบิเกลคือสายตำรวจครับอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าอะไรนะมันเป็น conspiracy คือไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนว่าไมก้าเป็นหนูหรืออาบิเกลเป็นหนูแค่ถ้าแนวคิดเรื่องไมก้าเป็นหนูอ่ะมันมาจากคำพูดของมิลตันซึ่งคนที่เชื่อทางนี้ก็จะบอกว่าก็มิลตันจะโกหกทำไมแต่คนที่จะบอกว่าอาบิเกลเป็นหนูอ่ะเขาจะมองเหตุผลในการกระทำเป้าประสงค์ในการกระทำเดี๋ยวเรื่องอาบิเกลเนี่ยฉันจะสรุปไว้ให้ก็แล้วกันแต่ว่าหลักฐานเชิงประจักษ์เนี่ยไม่มีทั้งคู่นะโอเค ต่อมาอันนี้มาหลุดธีมนิดนึงมาจากคลิปลง mod ภาษาไทย Red Dead 2 เล่นพักๆแล้วค้างอะครับอารมณ์เสียมากครับมีวิธีแก้ไหมครับอันนี้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันสิ่งที่อยากจะแนะนำได้ก็คือถ้าลบ mod แล้วหายก็คงต้องเล่นเป็นภาษาอังกฤษนะครับส่วนวิธีลบ mod ก็คือ คลิกขวาที่ชื่อเกมใน Steam แล้วก็ Verify Integrity มันจะแบบล้างไฟล์แปลกๆในเกมกลับไปเหลือเป็นเกมตัวคลาสสิกก็ลองดูแล้วกันเนาะหรือไม่ก็คุณสุดแรงม้าเขามีเพจอยู่นะลองไปถามเขาดูได้ต่อมากลับมาที่คลิปคุยหลังเล่น Red Dead 2 ขอวิเคราะห์ Witcher 3 Wild Hunt หน่อยครับอันเนี้ยฉันต้องไปเล่นใหม่ <laughs> เพราะว่าฉันเล่น Witcher ประมาณปีหรือ2ปีที่แล้วเนี่ยแหละตอนที่มันมี Next Gen Update อะน่าเล่นนะแต่เดี๋ยวเรามาว่ากันเพราะว่าเกมนี้แบบส่วนหนึ่งที่อาจจะยากในการ stream นิดนึงก็คือมันโป๊เปลือยมากแบบมันอาจจะมีฉากที่ทำไลฟ์เราบินโดยไม่ได้ตั้งใจได้ก็เดี๋ยวลองดูฮะแต่ต้องเล่นก่อนเพราะว่าฉันรวบรวมข้อมูลได้ขนาดนี้เพราะว่าฉันเพิ่งเล่นสดหมาดๆไง Red Dead 2อ่ะ Witcher 3 ก็ต้องทำเหมือนกันเพราะเกมฉันว่าอยู่ระดับเดียวกันเลยแค่ออกปี 2015 หรือ 2018 เท่านั้นเองต่อมามาอีกธีมหนึ่งละอันนี้คลิป Assassin's Creed Odyssey ส่วนตัวผมคิดว่าภาคนี้ฉากสวยหลายจุดมากเมืองสถาปัตย์ต่างๆนะถ้าเทียบกับ Valhalla ใช่ Assassin's Creed Odyssey เนี่ยนะจุดเด่นที่หาเกมอื่นเทียบได้ยากหนึ่งก็คือความสวยเชิงอลังการของมันอะมันสวยจริงๆแต่เนื้อเรื่องก็บางลงหน่อยแต่ว่ามันพอมันสวยปุ๊บนะทำให้เราเดินเล่นได้แบบชิลๆเลยเพลินๆเลยแต่ว่า Valhalla มันเป็นธีมอีกสีหนึ่ง Odyssey มันเป็นแบบสีเหลืองๆสีเหลืองๆมีฟ้าๆนิดหน่อยมีน้ำแต่ว่า Valhalla มันเป็นเกมแบบธีมสีฟ้าสีเขียวเพราะฉะนั้นเราว่าเราอาจจะชอบ Valhalla มากกว่าเพราะเล่นแล้วมันดูเย็นกว่า <laughs> แต่เดี๋ยวเราค่อยเล่นวาฮาร่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งในโปรเจกต์เหมือนกัน ต่อมากลับมาที่คลิป Red Dead แต่ว่าเป็นประเด็น The Last of Us 2 เอลลี่ไม่รู้ไม่ใช่เหรอครับว่าคนนั้นท้อง แถมยังโดนแย่งปืนกับเอามีดมาแทง ก็เลยพลั้งมือฆ่าไปแบบไม่ได้ตั้งใจ ไอเรื่องไม่รู้เนี่ยน่าจะเป็นไปได้ แต่ว่าจากการสังเกตรูปการมันก็น่าจะรู้ได้หรือเปล่า อันเนี้ยยังเป็นแบบก้ำกึ่งก้ำกึ่งใช่ไหม แต่ว่าไอการพลั้งมือฆ่าเนี่ยนะ เกมอ่ะมันจงใจเกินไป มันจงใจเพราะว่ามันให้เรากดเลือกฆ่าเอง มันเป็น Quick Time Event ที่ไม่ Quick ตอนนั้น ไอฉากที่มันเป็นฉากแดงล้วนอ่ะ พอมันเป็นฉากแดงล้วนปุ๊บ มันให้เรากด ซึ่งมันให้เราตัดสินใจอะไรบางอย่างแปลว่า ฉันควรจะไม่ตัดสินใจทางนั้นได้ ไม่ใช่หรอ แต่ว่าสุดท้ายมันก็ต้องฆ่าอยู่ดี เป็นการกดเพื่อทำไมก็ไม่รู้ <laughs> เป็นการย้ำว่าอันนี้แกเป็นคนตัดสินใจเองนะ แต่ถามว่าฉันตัดสินใจไปทางอื่นได้ไหม ก็ไม่อยู่ดีอ่ะ <laughs> กลายเป็นอย่างนั้นไปเนาะ อันนี้ของคุณอาทิตย์สัญชัย <laughs> มาน่าจะยาวนิดนึง ในกรณีบันทึกของเฮียอาเธอร์ เกมพยายามจะบอกว่าเฮียแกชอบจดนะ พวกนายไปอ่านกันได้ แต่ไม่บอกกันตรงๆ แต่ก็เป็นแบบเป็นฉากนั่งจดนั่งเขียนแวบๆ ซึ่งในความเป็นจริงจะบอกสักหน่อยก็ได้ เล่นแรกๆ ก็อาจจะมีคนไม่สังเกตว่ากด J หรือในกระเป๋ามีสมุดนี้แอบอยู่ เป็นหนึ่งในสิ่งดีงามของเกมนี้ที่ชอบมาก อ๋อ และอีกอย่างหนึ่งคือม้า ม้าที่ให้ความรู้สึกใกล้เคียงกับม้าจริงๆ มากกว่าเกมที่มีพาหนะเป็นม้าจากทุกๆเกม ยกเว้นเกมเลี้ยงม้า Simulator นะครับ อีกอันคือการตอบสนองของ NPC ชาวบ้านต่างๆ นึกไม่ออกว่าถ้าสิ่งเหล่านี้ไปอยู่ใน GTA 5 หรือ 6 เราจะยังขับรถไถฟุตบาทโดยไม่รู้สึกอะไรไหม ฉันว่าเกมเนี้ยมันมีระบบไอ้นี่ ระบบป้องกันเราเป็นอันธพาลในเมืองมากอ่ะ คือการฆ่าคนในเมืองอะไรพวกนี้ส่งผลค่อนข้างร้ายแรงมาก มากกว่า GTA เยอะ เพราะว่าตำรวจมันดุ ตำรวจยุคคาวบอย <laughs> ทำไมแม่งดุกว่ายุค GTA อีกวะ แต่ก็นั่นแหละ ก็พอเข้าใจได้ว่าเขาใจความของเกมนี้เขาพยายามจะบอกว่าการเป็นคาวบอยมันลำบาก แต่ GTA บอกว่าการเป็นโจรอ่ะมันสนุก มันเป็นคนละใจความกันนะเนาะ ส่วนเรื่อง Journal ใช่ ไอตอนที่ฉันกด J แล้วเจอสมุดอ่ะ มันบังเอิญมาก เพราะว่าฉันกดทุกปุ่มบนคีย์บอร์ดเลยว่าปุ่มไหนคืออะไร เพราะว่าจะหาว่าเปิด quest ตรงไหนหรือมีปุ่มอะไรบ้างอะไรประมาณเนี้ย ก็นั่นแหละ Journal นี่เป็นสิ่งที่ดีจริงๆ เดี๋ยวเรามีคลิปอ่าน Journal ด้วย แต่ว่าออกในอนาคตแหละครับ ต่อมาวิเคราะห์เยี่ยมครับ มีเหตุผล ผมเห็นด้วยเลย ใช่ เราจะพยายามคงคอนเซปต์ว่าฉันคือยังไงทั้งหมดนี้มันก็เป็นความคิดเห็นนะ แต่ว่าเราจะพยายาม back up ด้วยว่าเราพูดอย่างนี้ทำไม อย่างเช่น ฉันไม่ชอบจอห์นเพราะอะไร ฉันชอบชาลส์เพราะอะไร ฉันชอบฉากนู้นเพราะอะไร ฉันไม่ชอบฉากนี้เพราะอะไร อะไรประมาณนั้น เพราะฉะนั้นเวลาคุยกันก็ขอให้คุยกันอย่างมีเหตุผลหน่อยแล้วกันเนาะ ต่อมา Black Mesa ต้องมาแล้ว อ๋อ Half-Life Remake ก็เหรอ ก็อาจจะ <laughs> อยู่คิวท้ายๆเลยเพราะว่ามันเป็นเกมที่ฉันพลาดไปตอนเด็กแล้วไงเพราะฉะนั้นถ้าเราย้อนกลับไปเล่นมันอาจจะเก่าๆนิดนึงแต่ก็น่าสนใจเหมือนกันเขาว่าเกมในตำนานนะแบบสุดยอดอยู่นะเอาละนั่นก็คือคอมเมนต์ทั้งหมดที่มีแบบมันช่างยาวนานเหลือเกินสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่คอมเมนต์เข้ามาใน Red Dead 2 มากนะมันทำให้แบบมีผลดีต่อยอด engagement แล้วเขาก็จะแนะนำคลิปต่อไปอีกอะเนาะโอเคอ๋อมีเรื่องสุดท้ายอยู่อย่างหนึ่งก็คือเราข้ามคอมเมนต์ที่มันเป็นประเด็นเรื่องอาบิเกลปะทะไมก้าใครเป็นหนูกันแน่มาใช่ไหมเพราะงั้นฉันจะจบไว้ที่โพสต์ Reddit อันนี้ว่าคนฝั่งไหนเขาคิดยังไงกันก็พอและฉันจะจบเรื่องนี้ไว้ตรงนี้เลยนะมาเอาล่ะเริ่มจากฝั่งอาบิเกลฝั่งที่คิดว่าอาบิเกลเป็นหนูก่อนเขาบอกว่าเขายกมา5เหตุผลหนึ่งก็คือในตอนที่เราปล้นธนาคารเนี่ยโฮเซ่ถูกจับไปแต่โฮเซ่ไปพร้อมกับอาบิเกลทำไมโฮเซ่ถึงโดนจับมาฆ่าและอาบิเกลหนีไปได้คนนี้เขาก็บอกว่ามันเป็นเพราะว่าเธอดีลกับพวกพิงเกอร์ตันเอาไว้เพื่อที่จะปล่อยจอนออกจากคุกแล้วก็ปล่อยให้เขารอดจากการถูกแขวนคอเป็นการดีลเรื่องจอนข้อที่2อาบิเกลน่ะเป็นคนนำพวกพิงเกอร์ตันมาที่ค่ายชั่วคราวที่ลาเคในขณะที่ดัชไมกาอาเธอร์เพิ่งกลับมาจากเกาะกัวมาได้ ต่อมาอาบิเกลถูกมิลตันจับไปแต่ทำไมมิลตันถึงไม่ฆ่าเธอกลับจับไว้เป็นตัวประกันแถมมิลตันรู้ได้ยังไงว่าอาเธอร์น่ะเกลียดไมก้าเพราะว่าอาบิเกลก็ต้องเป็นคนบอกไงว่าเราควรจะบอกอาเธอร์ว่าไมก้าเป็นหนูนะมันจะได้ตีกันเองแล้วแก๊งแตกข้อที่4อาบิเกลให้กุญแจกับอาเธอร์เพื่อให้ไปถึงกล่องของดัชเพราะว่าในตอนนั้นเธอคงตัดสินใจแล้วว่าเธอกับจอห์นเนี่ยรอดไปได้ก็พอแล้วแล้วให้เงินกับอาเธอร์ไปเหมือนเป็นค่าไถ่ที่ไปช่วยจอห์นออกมาแต่ก็ยังอยากจะทำลายดัชอยู่ดี นั่นแหละ แล้วสาเหตุที่อาบิเกลเกลียดดัชน่าจะเป็นเพราะว่าในตอนที่แจ็คถูกจับตัวไปอาบิเกลก็เลยเสียสติไปแล้วดัชเหมือนจะแบบปล่อยแจ็คไปนานเกินไปด้วยอะไรประมาณนี้ข้อที่5ไมก้านะเชื่อดัชแต่ว่าไม่เชื่อคนอื่นเขาชอบดัชเชื่อมั่นในตัวดัชเหมือนกับฮาเวีย อันนี้เป็นฝั่งที่คิดว่าอาบิเกลเป็นหนูส่วนอีกฝั่งที่คิดว่าไมก้าเป็นหนูและอาบิเกลไม่ใช่เขาก็มี5เหตุผลมาแก้ต่างไอ้5เหตุผลข้างบนนี้หมดเลยหนึ่งก็คืออาบิเกลหนีออกมาได้ยังไงทั้งที่โฮเซ่โดนจับเพราะว่าโฮเซ่น่ะเป็นคนที่พิงเกอร์ตันจำหน้าได้แต่อาบิเกลแทบจะไม่ได้ออกจากค่ายเพราะฉะนั้นพิงเกอร์ตันไม่น่ารู้จักอาบิเกลเขาบอกอย่างนี้นะข้อที่2เรื่องที่คนข้างบนเขาบอกว่าอาบิเกลเป็นคนพาพวกพิงเกอร์ตันมาที่แคมป์ที่ลาเคแต่เขาบอกว่าจริงๆแล้วเป็นบิลต่างหากเพราะว่าบิลถามคนนู้นคนนี้มาเรื่อยๆคืออาเธอร์น่ะย้อนกลับไปที่ค่ายแล้วก็ได้จดหมายที่เซดี้ทิ้งไว้แต่ว่าบิลเนี่ยมันถามคนไปเรื่อยจนสุดท้ายมันก็เลยลากพวกพิงเกอร์ตันมาด้วย ข้อที่3ทำไมอาบิเกลถึงไม่ถูกฆ่าตายตอนที่โดนจับตัวไป ทำไมถึงถูกจับเป็นตัวประกัน เขาบอกว่าพวกพิงเกอร์ตันมันไม่ฆ่าคนอยู่แล้ว ยกเว้นการแขวนคอ มันจะพยายามจับยังไงก็ตาม ซึ่งพอเราเล่น Red Dead 1 แล้วจอห์นมีโอกาสที่จะจับฮาเวียบิลดัชหรือว่าจะฆ่าฮาเวียบิลดัชเนี่ยก็เป็นคำตอบที่ค่อนข้าง make sense กว่าที่เราคิดไว้เหมือนกันอ่ะข้อที่4อาบิเกลเกลียดดัชแน่นอน แต่ตอนแรกที่อาบิเกลจะขโมยกุญแจเนี่ยเป็นเพราะว่าเธออยากจะหนีไปพร้อมกับจอห์นแล้วจะเอาเงินไปตั้งตัวด้วย ใช่ ข้อที่ 5 ไมก้าไม่เคยเชื่อใครเลย ไม่เคยฝากใจไว้กับใครเลย จริงๆแล้วไมก้ามาอยู่ร่วมกับดัชเพราะเขาต้องการแก๊งเพื่อที่จะปล้นธนาคาร โดยเฉพาะที่เซนต์เดนิสมากกว่าอะไรประมาณนี้ หรือมันอาจจะไปถึงขนาดที่ก็เป็นไมก้าที่ดีลกับพวกพิงเกอร์ตันเอาไว้หลังจากเกาะกัวมา อันเนี้ยมันเป็น 5 เหตุผลของทางฝั่งอาบิเกลว่าอาบิเกลเป็นหนูหรือเปล่า หรือไมก้าเป็นหนูหรือเปล่า ซึ่งฉันขอพูดว่าทั้งสองฝั่งเนี่ยไม่มีหลักฐานเชิงประจักษ์นะ มันมีแค่ว่าอาบิเกลน่าจะทำแบบนี้เพราะว่าเราเอาไปใส่ใน plot hole แล้วมัน make sense กว่า หรือไมก้าเป็นหนู เพราะว่าทำแบบนี้แล้วมัน make sense กว่า แถมไม่ปฏิเสธอีกต่างหากเวลาที่อาเธอร์โบยไปใส่ไมก้ามาเปิดโปงเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครมีหลักฐานเชิงประจักษ์ว่ามันต้องเป็นอย่างนี้จริงๆ และเป็นปรากฏขึ้นมาตรงส่วนไหนของเกมก็มาบอกกันได้นะ แต่ว่าสำหรับเราเนี่ยเท่าที่อ่านมาเนี่ยคือไม่มีหลักฐานเชิงประจักษ์นะ โอเค แล้วพอละกับเรื่องคอมเมนต์